สวัสดีครับก็อตชนะซาวครับคลิปนี้อยู่กับชุดสเต็ก4ี่หมืบาทครับเป็นชุดดิสทีเอ็มสเต็กและซับบ็อกลำโพงแยกชิ้นหน้าหลังครับอยาจะพามาฟังการว่าซับบ็อกเกอร์มันได้ครับนี่ครับอันนี้คือหูช้างเสียงแหลมครับลำโพงหกนิ้วหน้าหลังติดตั้งตำแหน่งประตูครับ ดูเดิมๆแบบนี้ข้างในเราแดมเต็มระบบนะครับสองชั้นนอกในซับบ็อกอยู่ใต้เบาะฝั่งซ้ายครับลองมาฟังดูว่ามันมันหรือเปล่า hey, little, This number to you uh -huh. You can catch me in the streets With my blue cat. He's on And watch a tale smoke smoking blunts With my ถ้าติดตั้งและจูนเสียงลงตัวนะครับซับบล็อกก็มันได้ครับซับบ็อกติดตั้งใต้เบาะซ้ายแต่เสียงเบสมาออฟอนอยู่ตรงนี้ครับอยากได้เสียงดีแบบนี้การติดตั้งเน้นทุกจุดมาตรฐานสากลครับสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ08 30 75 77 cc ก็อครับสวัสดีครับ